วันนี้ก็มีเรื่องราวนะคะ ก็คือเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนนะคะ ตอนเมื่อคืน ก็มีรถ อ่า เพื่อนบ้านกันนะคะ เป็นสีฟ้า เขาก็มาเฉี่ยวเอารถสาวจันนะคะ เออ เฉี่ยวเอารถสาวจัน ที่จอดอยู่หน้าบ้านนะคะ ที่จอดตรงนี้
They're coming out.
เขาเฉี่ยวเอาตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะ เฉี่ยวเอาแต่ตรงกระจกมานี่ค่ะ ลงร่องนี้พอดีเลยค่ะ บุบไปเลยค่ะ บุบไปเลยค่ะ มันบุบไปเลยค่ะ มันบุบบุบบุบไปเลย บุบไปเลย นี่ค่ะ บุบไปเลยทีนี้ แต่เราก็เจอคู่อริของเรา เพราะว่าเราเจอ เราเจอ เอออีเราเจอ
See, I found this mirror.
กระจกของเขาค่ะ
Watch out, Mom.
เราเจอกระจกของเขา เออ
Yeah, that's probably about the, the short little car.
อ่าฮะ
Just one right there, two flat tire. Had it pulling that way.
อือฮึ
Yeah, somebody need to cut his tires.
<laughs> Yeah.
อือฮึ
Wouldn't even been driving a tire
นี่ค่ะ ก็เป็น
crazy as they are.
นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นเพื่อนบ้านของเรานี่เองค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้จักเขาหรอกนะ เราไม่รู้จักเขา
Right. Hopefully theirs.
เราไม่รู้จักเขา แต่ว่าเราต้อง เออ
Let them handle it, you know.
หาให้เจอนะคะ
I don't know how they did it, my car's
เมื่อคืนนี้ก็มีตำรวจมาบ้านเขาเนาะ เขาบอกนะ เออ มาบ้านเขา แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้รู้ข่าวว่าใครเป็นอะไรเนาะ โชคดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไร อย่าง อย่างที่สาวจัน ยังมีแบบ เออ จิตใจดีๆหน่อย ถ้าใครเป็นอะไรเลยมันจิตใจห่อเหี่ยวเนาะ เออฮะ แฟนบอกว่า เธอนอนดึก เมื่อคืนนี้ได้ยินใครเฉี่ยวอะไรไหม คุณขา เสียงรถยังไม่ได้ยินเลย อยู่มาสิบสี่ปีแล้วยังจะได้ยินเสียงเฉี่ยวเหรอ <laughs> ก็ไม่ได้ยินเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเฉี่ยวตอนไหนไง อืม เพื่อนบ้านก็มาดูกันนะคะ สามีเขาขี่รถอ้อมบ้านเลยนะคะ <laughs> อ้อมหมู่บ้านเลย เพราะว่าเขาต้องดูว่ากระจกใครที่มันหลุดออกจากกระจกรถนะคะ โชคดีที่ว่า
Uh, it's actually two thousand ten.
อือฮะ
Low miles.
โชคดีที่เขาเจอ บอก อ้าว ผมเจอรถยางแตกว่าซั่น ก็เลยไปเคาะประตูดู ก็เลยเขาออกมาคุยนะคะ เมื่อคืนนี้ แต่ถ้า good this is good luck you <laughs> you see the mirror huh that that fit them car is the right one
Close, I think so. Looked like it fit to me. I'll hold it up.
right <laughs> อือฮะ อือฮึ They said police come to them also, right? Last night?
That's what the neighbor said. I talked to her.
Uh-huh.
She said the police were there
Okay.
earlier today.
อืม เออ เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วค่ะ สามีแจ้งตำรวจ อยู่ที่นี่มันก็ต้องพึ่งตำรวจเรา
Uh, yeah, yeah.
บันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ อืม ดีที่ว่า รู้ว่าเป็นใครเนาะ ถามสามีว่า เออ <laughs> ได้หลักฐานนะดูนะ ได้หลักฐาน ได้หลักฐานกระจก เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกระจกของเขามันก็โอเคนะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ ถ้าของเขานี่ก็ เออ นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม อาจารย์ก็เดินมารอบๆนะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วย นี่บ้านเพื่อนบ้านสาวจันทร์ ได้ที่หนึ่งนะคะ First place yard of the month นะคะ นี่เพื่อนบ้านสาวจันทร์ ได้ที่หนึ่งเลย ตรงนี้แหละโมโจ้ชอบมา <laughs> โมโจ้ชอบมา เพราะว่าเขามีหมานะคะ เขามีหมา โอเค เราก็เดินไป อือฮึ บ้าน นี้คือบ้านตำรวจบ้านเรา ตำรวจนอนหลับทับสิทธิ์หมู่บ้านสาวจันทร์ที่เป็นหมู่บ้านที่แบบสงบแล้วก็ทุกคน friendly มากเลยนะคะ เออเนี่ย ก็เป็นบ้านตำรวจ ทะเบียนรถนี้นะคะ หกสามเจ็ดสามนะคะ ทะเบียนรถนี้ หกสามเจ็ดสามค่ะ เออ สาวจันเดินมาดูกระจกรถเขาว่ามัน มันเท่ากันไหม ดูแล้วเท่ากัน เป็นรถโตโยต้าเก่าๆค่ะ โตโยต้าเก่าๆ รุ่นเก่า อืม สามีแจ้งตำรวจแล้ว เฮ้ย ไม่เคยคิดว่าตำรวจจะมาบ้านนะ ไม่เคยคิดเลยนะ ไม่อยากให้มาด้วย <laughs> ไม่อยากจะมีเรื่องราวอะไรกับใครพี่น้อง เอ้ย ก็รอค่ะ นี่ สามีก็จอดตรงนี้ประจำ อือฮึ นี่ค่ะ เบอร์นี้ ออกไหม ออกไหมนี่ เอ้า ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้วค่ะ คนนู้น อืม มาแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
I found this on the ground this morning, you know,
สาวจันกลัวตำรวจ
and you know, I didn't even, I just glanced, I didn't see anything.
อ่าฮะ
Then I was leaving, and I did notice that. Yes, sir.
นี่ค่ะ รถตำรวจ
Feet just from an air jacket. That feet.
Right, that's what I'm thinking, and that's
อือฮึ
right here. Yeah,
มาก็เห่า
that right here, and it's missing that there. And they belong to the house across the street, two seventy-four.
ดูนะว่าตำรวจจะ
And
จัดการ ยังไง
what I heard was that there are already police officers from Morris something else.
เอาพาเดินไปเหรอ
Maybe two. Okay.
พาเดินไปละ
I talked to
นอนพาเดินไปแล้วค่ะ สาวจันกลัวเขาว่าเอา <laughs> แล้วกลัวด้วยไม่ชอบตำรวจ ไม่ค่อยชอบ เพราะว่า เคยโดนเรียก เคยโดนเรียกค่ะ เออ ไม่เคยคิดว่าตำรวจจะมาหน้าบ้านไง ตรงโน้นค่ะ มันฟิตหรือเปล่า ซูมค่ะ ใช่ไหม อืม เป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ
Nine ten.
Hello, baby.
Hello.
You like to walk, walk. She like to walk, walk.
Oh, yeah.
She, right?
She,
Yes.
Shelby.
Uh-huh. Shelby. Who call me? <laughs> เออ
I'm quick.
That's it, Papa. That right one. Right mirror. ตำรวจก็กำลังไปคุยอยู่นะคะ เอาเป็นคนผมแดงติ <laughs> เออ มองดูรถเขาแล้ว อือฮึ <laughs> โอเค สาวจันก็ไม่อยากถ่ายเขานะ ตอนนี้ เป็นอะไรที่แบบ น่ากลัว <laughs> น่ากลัว
Thank you.
เออ น่ากลัว อือฮึ I not care. I record police.